ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dance Around นะครับผมและพบกับผมไอซ์เช่นเคยนะฮะ ก่อนที่จะไปฝึกเต้นนะครับ ฝากทุกคนนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ไปเลยครับ โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับทิ้งจังหวะไปก่อน 5 จังหวะนะครับ จากนั้นย่ำขาซ้ายนะครับกางแขนออกที่ 6 ย่ำขาขวากอดอกครับที่ 7 และก้าวขาซ้ายนะครับชี้ไปข้างหน้า 8 จากนั้นสไลด์ถอยหลังครับที่ 1 2 3 และย่ำที่ 4 และ 5 จากนั้นขาซ้ายครับไขว้ด้านหลังครับที่ 6 และ 7 ชิด 8 จากนั้นครับผมมือนะฮะตบที่อกย่ำขาขวาที่ 1 2 3 และมือชี้ขึ้นครับต่อเลยที่ 4 5 6 ก้าวขาซ้ายไปข้างหลังครับที่ 7 และ 8 จากนั้นครับเหวี่ยงแขนซ้าย 1 2 สไลด์ซ้ายครับ 3 4 และจากนั้นครับเปลี่ยนเป็นแขนขวา 5 6 สไลด์ขวา 7 สะบัดลง 8 จากนั้นครับก้าวขาขวาครับที่ 1 กางออก 2 ย่ำขาขวาทุบ 3 ชี้พร้อมกับหมุนไหล่ครับ 4 5 จากนั้นครับถอยขวาที่ 6 ซ้าย 7 ปิดปาก 8 จากนั้นก้าวขาซ้าย ยืดแขนซ้ายครับ 1 2 ขวา 3 และย่อ 4 ขึ้น 5 และเอามือซ้ายปัดไหล่ขวาครับ 6 สลับกัน 7 และทั้งสองข้างว่ายไปด้านขวาครับ 8 และจากนั้นดึงเข้าที่ 1 2 3 และปัดที่ 4 และลงครับที่ 5 ชิด 6 7 ชิด 8 และสไลด์ไปข้างหน้าครับที่ 1 กางแขนออก 2 3 พยักหน้า 4 จากนั้นครับยกตัวไปทางด้านซ้าย 5 ขวา 6 เหวี่ยงแขนซ้ายครับที่ 7 และยกขวา 8 สไลด์ครับไปด้านขวา 1 และ mini heart ที่ 2 และ 3 ชูมือที่ 4 และ 5 ค้าง 6 และถอยหลัง 7 และ 8 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะฮะเดี๋ยวจะลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะครับ และลองเต้นไปพร้อมกันดูนะฮะพร้อมกันนะครับทิ้ง 5 จังหวะก่อนนะฮะ 1 1 2 3 4 5 9 6 กอด 7 ชี้ 8 สไลด์ 1 2 3 4 และ 5 ไขว้ 6 7 ชี้ 8 ตบ 1 2 3 ชี้ 4 5 6 ถอย 7 8 เวียงแขน 1 2 สไลด์ 3 4 และ 5 6 สไลด์ 7 ปัด 8 9 1 ออก 2 ทุบ 3 ไหล่ 4 5 ถอย 6 7 ปิด 8 และ 1 2 ขวา 3 ย่อ 4 ขึ้น 5 ปัด 6 7 วาด 8 ดึง 1 2 3 ปัด 4 9 5 ชิด 6 7 ชิด 8 สไลด์ 1 ออก 2 3 พยักหน้า 4 โยก 5 6 วาด 7 8 สไลด์ 1 2 และ 3 ชูมือและ 5 6 ถอย 7 8 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะฮะให้เห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับย้ำซ้ายเลย 6 7 ชี้ 8 สไลด์ 1 2 3 ขึ้น 4 และ 5 ไขว้ 6 7 ชี้ 8 ตบ 1 กลาง 2 ล่าง 3 ชี้ขึ้น 4 กลาง 5 ล่าง 6 ถอย 7 เวียงแขนซ้าย 1 2 สไลด์ 3 4 ขวา 5 6 สไลด์ 7 ลง 8 9 1 ออก 2 ทุบ 3 ไหล่ 4 5 ถอย 6 7 ปิด 8 9 1 2 ขวา 3 ย่อ 4 5 ปัด 6 7 เวียงแขนดึง 1 2 3 ปัด 4 9 5 ชิด 6 7 ชิด 8 สไลด์ 1 ออก 2 3 พยักหน้า 4 โยก 5 6 เวียงแขน 7 8 ชี้ 1 2 และ 3 4 และ 5 ถอย 7 8 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะฮะไม่ยากเลยใช่ไหมครับเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะฮะแต่เพลงอาจจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้เวลาฝึกซ้อมสักนิดนึงนะครับผมและถ้าหากใครนะครับเต้นได้แล้วนะฮะก็อย่าลืมนะครับแท็กมาให้ผมดูด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ Instagram ก็สามารถแท็กมาให้ผมดูได้เลยนะครับผมและถ้าหากใครอยากให้ผมสอนเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบา
ไม่เชื่อคำว่ารัก มีความหมายตามที่หมายความ